ำหรับการเจริญพระธรรมฐานความสำคัญที่สุดก็ดอยู่ที่ความเข้าใจถ้าื่อเราเข้าใจก็แล้วผล้วยการปฏิบัติก็มีผลีนสำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระธรรมฐานนีมันก็จะสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเวลาหลักตาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นไล้ว่าในสมัยองค์สมเด็จตัสมาสัพพุทธเจ้าทรงทิสิอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จเข้าบรมครูเวลาที่จบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมากผล แล้วก็ยังไม่ปรากฏไปในสถานที่ใดที่ท่านทั้งที่รับฟังจะคําสอนองค์สมเด็จพระจอมใจแล้วก็ไปขมักขะมินเร่งการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององสมเด็จพระธรรมสามิตรที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อทน,น,นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วใช่ก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดเช่นจิตก็ใส่กิเลสเป็นสมุทเทตบาหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จตัสมารถุรเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องหลับไปใช่ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใหอารมณ์นี้ไปพิจารณาาใ้คนตามปกติในชาอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเ็นสมุทเทตบะหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ การพูดเรื่องรูปเสียงสิ่งลราเิดสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้บอกือรูปมันดูตัวอย่างที่ท่านเห็นว,ว่าองค์สมเด็จสัมมาสุทธิเจ้า,าทรงไตรับปาหยาียะว่าปาหียะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วทรงทำจิตเียงสักตัวเห็น พร,พ,รพระพุทธเจ้าตรัสเกี่งเท่านี้พระองค์พระพายะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปดุเตรีัมวิทายานท่านสำเร็จได้ยังไงนั่นนี้เพราะว่ากำลังใจของพระพปายะนั้นพร้อมแล้วที่รับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ท่านี از, uk, you, ้ก็กล่าวตามที่ตัณฑ์ว่าพายะเธอเห็นรูปแล้วจนงทำความรู้สึกเกว่าสกับสภาวะจินทำไมความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่าหนัตตานี่เป็นตัวสุดท้ายรูปเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขรัังสภาวะของรูปมีการทรงตัวและรูปเป็นอนาตามีการสลายตัวเป็นอนสุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัจนานายาน่นเราฟังอย่างนี้แล้วก็ขาิจิต ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปแป็น,นิจังฟังและต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันแป็นิจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครามให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายเขาคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมาเก็ดทิ่อย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆุกวินาทีที่เคลื่อนไปรู้ว่าทุกๆุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนนึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่ยวยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้ก็มันยังเล็กมีกำลังไม่พอ แล้วต่อมาภายในไม่ช้าเหล็กคนนั้นคิดความได้คิดหายได้จุดนี้เราควจะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตตอนนั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูดเคยช่วยเหลือตัวเองคิดความคิดหายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตเมื่อทีละน้อยละน้อยที่เาตั้งเพื่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอน,นมีวันเทียงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมันได้ยังไงถ้าอาศัยกายเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อดึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นที่แล้ว ความเชื่อมันก็เกิดความสุดทนไหลเข้ามาทีลด่น,น้อยเดนน้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามาที่ความ่องใจของร่างกาย,ยค่อยๆจะหลายตัวไปมีแต่วความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไหรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเจ้ามองปลายกดทัดจนกท,ทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างามอายุย่างเขวัยสี่สิบห้าสิบดูไม่ได้แล้วลายดึงคนไม่มีราคาที่ละเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม,ม่เที่ยง แ่รูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตายตัวนี้เราพิจ,ะจะนารณาในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นนิปพินนายาณในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูป ยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารคคูปคนนั้นสวยรคคูปคนนี้ดีปรารนนาอยากจะได้เขาขเ้ามาเป็นคู่เรองในแตรูปของเราเนาี่ยมันจาเสเลวมันจาตามขนาดไหนก็ตามจะเื่อมจะทรเท่าดก็ตา,ามเราก็ไม่เคยคิดถึง ิดถึงว่าลูกเราละมันดีอยู่เสมอไม้คำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดีความเสื่อมความโทมมันมีเป็นปกติตามมีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของคนอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิต มันใหม่แล้วเก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้หูเคยได้ยินเสียงก็พูดในตอนนี้เสมอที่ความเปลี่ยนแปลงของลกูกการสลายตัวของลกูกเป็นอันว่าตาก็การดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงเขาก็าใจมันชั่ว ใจมันไม่ยอมรับทับถีความเป็นจริงถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ไง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนที่เป็นได้คุยปััชนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้คิดนาไว้เดินไปในที่ทุกสถาน เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุมองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเพียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติ บางทีท่านนั้งหลายเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรินดินดามีสภาพเพียงแต่ความสดใสมันปรากฏมันเป็นธาตุที่มีความเส้นแข็งมันเที่ยงเทราความสงสาสสดใสของใสมาเที่ยงเทราความสวยอาศัยความแก่ใสเป็นสำคัญเราลองปล่อยสิ่งท่านไลยเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมัน โดยไม่มีการระวังษาเหตุที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่อยกลายตัวไปเพราะพละลออมเกาะขอนีอนน้เราะเห็นความแจ่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและใน,นที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สตาเมื่อวันนี้แล้วก็มาน,นั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันดีหรือเพืาอรูปเนี่ยที่เราบูทราว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุก ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยะึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใชรออ้รมจิตคิดถ้ามันถูกตา่างี่เรีู้ว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้อย่างไง พระเจ้าว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในดีสุดรูปมันเป็นนัตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจพวกเรามันต้องเป็นนิจังคือป็นอารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุขใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวให้ผู้จิตบาลีหรปต่าความจริงใจมีสภาพเสี่ยงเราจะเรียกว่าคนเ่นสัตว์ที่ตายปันตายแต่กายใจมไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นภูมมปานิพานมันก็ไม,ม่มีคือสภาพค้ใจมันเป็นสภาพเกี่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ทั่ว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ของใส เราคู้ใจอย่าให้มันขุนมัวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนภพังขม,มาธรรมามนโนเสขามนโนมยาําทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเบิกเบิกสุดสำเร็จใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าก็าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความ,มวารามู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตประโยชนกายเท่ากายไปนั่งแข่งกันฉันนั่งเด้นายกว่าฉันยืนเด็นายกว่าฉันเดินเด็นายกว่าฉันนอนภาวนาเร็น,น,า,นายกว่าตัวนี้ยิ่งเร็วจัดมันเป็นมานะตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ,อ,อ้อวดนำเอา,ออาบาปกิเลสเข้ามาใส่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีให้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขอ,ององค์สมเด็จพระสมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทมของเราไม่ใช่ทำเป็นเครื่องเนินช้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่ใช่นั่งเร็วนอนเร็วจดินเร็วเดินเร็วแต่ว่าเร็วนั่นก็คือสารทำจิตให้ม่เกิดความเฉลหลาดให้จิตมันยอมรับนับถืขอข้อความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างแค่รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปไปไน้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วมันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสสงขานิยาณถ้ารูปมันไม่มีสักอย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสสงขานิญาณมันจะมีได้ที่ไหนเรื่องนัาเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดธนว่าชาทีพุทุค้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปมันเกิดนี่เราพูดกันในแนวฟารีสตว์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเห็นควรจะเห็น เมื่อเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเจ้าที่มีคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกแต่ภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันข้ามัรดาน,นับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ได้ภายในถ่ายในคันข้ามัรดาคือมดัดลูกหรือกระก็เพราะที่อาศัย เต็มไปด้วยความสุกปรกมันชุ่มไปวยเลือดเพราะนั้นมรารังไข่ที่จะปลากดเกิดเป็นเด็กเเรียกว่าหานะมูรติมันจะเป็นต่เลือดมี่ผิวบางๆมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่และเจ้าเด็กที่เคยก็ใช้นั่งบนเบาะนั้นแหละเรียกว่าเบา ในบอนนี้ก็ชุ่มไปในเลือดภายในกายเึงไม่ไดเปือกตมลองนั่งคิดเรื่องภาพว่ามันสะอาดทำไมสกปรกถ้ามันสะอาดประจําเดือนของคนที่เขาเกิดมามันก็ไม่ต้องล้างมาแต่ธรรมดะความจริงที่เราเรียกว่าประจําเดือนถ้าเขายังไม่มีคันไม่เคนมาไขาแ่แตกถึงเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่เรามามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสำหรับร่า,รางกายตรงนี้แต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติความจริงมันม,มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ละว่าภายในมันสกปรกเราลองนั่งนะจิวไอการนั่งคุดโคแบบนั้นมันสะดวกไหม มันสบายหรืวมันมันลำบากรา่เอียว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันว่าจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเดียบในคันมันดาสักชั่วโมงไปยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวมันถ้าทนได้มันทนแบบอาการฝืนก็เป็นไปตากรรมปกติคำว่าทุกแปลว่าจำจะต้องทน มันมันนั่งด้วยอาการดีแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในในก็หัวสั่นหัวคลอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย คเคลนไปเที่ยวเคลื่อนไปชินเคลื no really no people, ่อนไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่จริงคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมารดาจะบอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานไม่เคลื่อนเพราะมีความทุกข์คนคนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจเขาท่านมารดาบาคนเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอันว่าเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของ่านไม่มันทุกข์มันตระย็นในท้องตาดีทุกข์ใครมันทุกข์ในอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายไปแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้อย่างไง ที่เมื่อคลอดจะคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันของมันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุ่นพอคลอดออกมาจะาคันมันดากพระทุอากาศภายน,นอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจแขวาร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบติต้องร้องเด็กร้องมาหมอทำแย่บางคนชมไหมเจ้าเด็กคนนี้ดีเสียงออกมาร้องชาเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนห้มันแสบกายมากสมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอจงแย่สมัยโบราณใช่ออกมาใหม่ๆเลือดติกใจรีบอาบตามให้มันสะอาดไม่ก็เลยหนาวใหญ่สมัยโบราณนี้เพาปัจจุบันยัมีความเข้าใจเด็กออกามาใหม่เขาเรียสมรีเขาไปห่อตัวทันทีเพื่อรักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วเราพูดกันแค่ในคันเท่านั้นชาที่พูดขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดจีดตั้งมันก็มีความทุข์อย่างนั้นท่านเราจะ,สะแสดงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไมหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ระเมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความทั่วเขาไว้ลหลงไหลไปฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก็อารมณ์ที่เกิดขั้วบริกรรมมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดในวิสุ่สุดหรือว่าเรามีความโลภโกรทส,สันนิษสิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉลาดยและทัย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขในชีวิตอยู่ให้มีความสุขสบ้างเพราะอาใสยมันแต่ว่าควาพร้อมที่มันจะเราใส่มันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดนระวังการวองแผน เป็นอันว่าตายแล้วแบกสันไปไม่ได้่วยไข้ไม่สมบายมีอารมณ์มันทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้ถ้าเราก็คบกับความโกรความสจึบาวท,ที่เก็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตาการนันและอารมณ์ข่าน,านี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายก็ต้องมีคุณภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เคยจะไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์รม,มานในใครของมันดาหาที่สุดที่ได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาสร้างความเขา้าใจในคําว่าอนีจจังและคำว่าทุกขังในเวื้องนตนมันยังไม่หมดยังไม่หมดแั่ความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจร,ราิงจรงอารมณ์มันจะเข้าไปตัดชิลเลสได้อย่างมากถ้าเร,ร,ราในชะ้ปัญญาถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็อายสัญญาความจำนี่แหละไปโอ,โอ,โอ้อดสบายเขาคลายปนนเป็นคนมีกิเลตนะฉะนั้นขอบรรดาท่าน้งาลายจงจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ใม้แ่รูปเป็นทุกขังมันเป็นปฏิสารทุกเราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือููปของคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรอะไทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราจะออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเป็นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุ มีจิตใจเกลียดที่บาปสินทันหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความจกไม่ได้เมื่อจิตใจท่านหลุดลอยจะลงในการขอรูปท่านกบเป็น้าลันมันไ็นขอไม่ยากเราต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจถอนใจออก ให้คำภาวนาและพิจา,จารณาตามปติยาสายซึ่งกว่าจะได้ยินขึ้ญาณบอกหมเวลา